ทางไปเก็บเห็ดนะคะ ระหว่างทางเส้นนี้ ผ่านทะเลสาบน้ำจืดฟินแลนด์ คนฟินแลนด์เขาจะชอบอยู่บ้านพักตากอากาศนะคะ หน้าร้อนเขาก็ตกปลา ธรรมชาติเยอะ ป่าไม้ต้นสน เป็นสัญลักษณ์ประจำชาติของประเทศฟินแลนด์นะคะ ต้นสน สวัสดีจ้าทุกๆคน มาพ้อกันกับแพนอีกแล้วมื้อนี้ก็พาเข้าป่าเก็บเห็ดดำซุปปิโลวาเวโล ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ เห็ดอันนี้ทนอากาศเย็น ไปกันเลยค่ะทุกๆคน มาเจอเห็ดมันปู ออกนุ่มๆแล้วจ้ะพี่น้อง สะเก็ดน้ำแข็งด้วย เนี่ยค่ะ มันเป็นน้ำแข็งนะคะ เรดเบอร์รี่ หิมะลงหลายเทื่อแล้ว ละลายไป เอาไปน้ำนะจ๊ะ เอาไปอบแห้ง เห็ดมันปูป่า มันสิขึ้น ช่วงเดือนกันยายนแตกสปอร์ ฝนมันเล็งช่วงนั้น มันจะขึ้นตามหลัง เห็ดมันปูบ้าน เห็ดมันปูคือกันนี่แหละ แต่ว่า มันสิแตกสปอร์ตั้งแต่อันหลังยูฮันโนพระอาทิตย์เที่ยงคืนของฟินแลนด์ ช่วงประมาณ วันที่ 20 ถึง 26 มิถุนายน ของมิถุนายน มันสิขึ้นก่อน พันธุ์บ้าน แต่พันธุ์ที่ขึ้นน้ำหญ้ามอดนี่ มันสิแตกสปอร์ช่วง หญ้ามอดอิ่มน้ำ คันหญ้ามอดบ่อิ่มน้ำ มันบ่คุ้งดินมันก็บ่แตกสปอร์ หญ้ามอสมันกินน้ำเยอะค่ะ ช่วงสิงหาคมย่างเก็บเห็ดผึ้ง แม่นเนินแฮรกูตาติ ป่านี่ล่ะ กันยายน หญ้ามอดอันนี้ มันก็อิ่มโตเนาะฝนมันเล็ง มันต้องกินน้ำหลายๆอีหลีได้พี่น้อง สั้นนี่ย่างนี่ ขวากขวาก ถมใบจ้า แฟนก็หูจักอยู่ ว่า มันบาน ช่วงนั่น ช่วงนี้ แต่บ่มีเวลาแลนมาเอาค่ะ หลายป่าโพด ไปเส้นอื่น มีเวลาแลนเข้าป่ามาเส้นนี้ ก็เลยมาเอาค่ะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะวันนี้ รถกระจอดไว้ใกล้ทางค่ะพี่น้อง เวลาว่างก็วิ่งเข้าป่าค่ะพี่น้อง แพนทำงานด้วย อาทิตย์ละ2 วันค่ะ4 ชั่วโมง แล้วก็รับน้องเล่มปี ที่โรงเรียนไปกลับ FC ถามเนาะ ขอบคุณค่ะทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการทักทาย FC เก่าๆบางท่านสนิทกับเพน ก็ถามว่าคุณเพนไม่ได้ทำงานเหรอ อะไรยังไง ทำค่ะ บางทีก็ ไม่ได้เล่าให้ FC ฟังหมดเนาะ ทำแต่มัน4 ชั่วโมงเองค่ะ ธุรกิจเก็บเห็ดนี่ตั้งแต่โควิดเข้าแพนไม่ได้เอาญาติมา2 ปีแล้วค่ะพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา หยุดชะงักเบิดค่ะ ไม่ได้เฮ็ดอย่างหรอกค่ะมีแต่สันทนาการแล้วก็ดูแลลูก เอาไปด้วยจ้ะ ไปทำความสะอาดบ้าน อบแห้งไว้เสียได้ อันนี้ให้สปอร์เขาผุพังเน่า ปีหน้าให้ออกเยอะๆนะคะ ขามันใหญ่ เก็บกลุ่มเดียวได้แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะขอเทเห็ดเหลืองมันปูใส่ตะกร้าก่อนนะคะ ไปทำความสะอาดบ้าน แยกตะกร้าค่ะ เสร็จแล้วไปเก็บเห็ด ซุปปิโลบาริโลต่อกันต่อค่ะทุกๆที่เก่าเวลาเดิม
กันอีกแล้วคน
มาหลาแน่ค่ะ เป็นไรลงมาจากข้างบนค่ะป้านี่ ปีกายนี่หลายหลายหลายก็นี่ มันเป็นไหลจากข้างบนลงมา หิมะลงแล้ว เห็นบ่คะ ตรงกลางกองขยะ เห็ดมันก็อยากเท่า อยากน่วม อยากไปแล้วจ้ะพี่น้อง แท่นไปแต่เส้นอื่นอยู่ เยอะค่ะ อันนี้ก็ดอกเล็กๆ เป็นลานลงมา เป็นไหล ทางไหลน้ำลงมาค่ะ ทุกๆคน จากข้างบนไหลลงสู่ที่ต่ำ เอาไปได้อยู่ค่ะ ไปอบแห้งเนาะ เดี๋ยวแพ่นสิเก็บปันเบิงจ้ะ เป็นไหลจากข้างบนลงมา คือทางน้ำไหลนะคะ เป็นไหลไหลลงมา แมนเบิร์ดจ้ะ หลายคัก อันนี้ก็แมน เยอะมากค่ะ มันหลาแล้ว หิมะตกลงมาแล้วก็ละลายไป 4-5 เทื่อ ดอกน้อยๆ โอ้ ดอกน้อยๆ มันสิเป็นเชื้อรา เดี๋ยวพาหมูติดเชื้อรานะ ถิ่มไว้ในป่าบ่เอาไปนำค่ะ มันน่วมเนาะ มันเฒ่าแล้ว มันกินน้ำหิมะจ้ะ มองมันก็โนนเนาะ โนนมันก็ยังน่วม ยังเน่า เสื่อมไป จักจะเก็บแบบใดเนาะจ้ะพี่น้อง ขามันเน่า มันน่วม เป็นเชื้อราพร้อม ย่านหมูมันติดเชื้อราน้ำค่ะ อันนี้ก็เป็นเชื้อราดอก อันนี้ก็เป็น อยากเชื้อรา ใต้รังมัน บ่เอาเนาะค่ะพี่น้อง ว่าง่ายๆก็คือหลังหิมะละลายแล้วมันก็อยากปิ่มน้ำ อยากเสียนะคะ รีวิวปันเบิง เก็บปันพี่น้องเบิง รีวิวธรรมชาติไปด้วยในตัว แม่นวดละค่ะ ใช่หมดเลย หลายจ้ะ มันบานเต็มที่แล้วมันก็เลยหยิก อันนี้ก็เน่าแล้ว เชื้อราขาวๆ น่วม เน่า บานเต็มที่แล้ว หญ้ามอสขาวๆนี่ สดชื่นยิ่งอากาศเย็น แห้งงาม ฟูงามสดใส หญ้ามอส ทางโน้นก็แม่นจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็เฮ็ดค่ะ เป็นไล่เขาลงมาจ้ะพี่น้อง เก็บแบบนี้เนาะ ดึงค่อยๆก็ขึ้นมา เปราะหักง่ายนะคะ เขาอิ่มน้ำเต็มที่ช่วงนี้ เหมาะกับป่าน้ำฝน ทั้งหิมะลงข้ามมือข้ามคืน บางเทื่อกับ 3-4 ชั่วโมง ก็ละลายไปค่ะ อันนี้ก็แม่นจ้ะพี่น้อง เห็ด โน่นอีกค่ะ ปริมน้ำ ปริมน้ำ เดี๋ยวไปหาเก็บมองโน่นสูงๆข้างบนอีก ดูจ้ะทุกคน จากข้างบนลงสู่ข้างล่างเนาะ เป็นทางน้ำไหล เห็ดนะคะตามไหล่เขา ลมพัดลมโกก อันนี้ก็ เห็ดอันอื่นมันเน่าค่ะ เห็ดดำซุปไปรอว่าเวลาเรา อยู่ไล่เขาอัน น่วม น่วมอยู่ เอาไปได้ค่ะ บ่เอาไปนี่ดอกเลือกเอานะคะพี่น้องต่างรีวิวธรรมชาติไปพร้อม เดี๋ยวไปดูข้างบนที่สูงๆ เลาะขึ้นมากก็มีแต่เห็ดจ้ะพี่น้อง เป็นไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างเนาะ มันรับลม แม่นเบิดค่ะเห็ด ตรงโน่นอีกก็มีนะคะ โน่นสูงๆผมไปเก็บตรงนั้นค่ะ ขึ้นมากับพ่อ มองสูงกับปิ้มน้ำคือกัน ขนาดแผ่นวามันสีบอแซ่น้ำสัว ลมมันกูกมันนูน รีวิวให้ชมค่ะ ใช้รองเท้าหน้าหนาวตึกป่านะคะพี่น้อง ขอประทานอภัยค่ะมันสิมีโฟมพร้อม มันจะไม่ให้อุณหภูมิข้างนอกเข้าไปในร่างกาย เข้าไปในรองเท้านะคะ ติดลบ30 องศาก็เอาอยู่ โอ้เห็ดอยากไปทั้งงานแล้ว มันหน่วมจ้ะ ขายาวๆ ดอกใหญ่ในพันธุ์ธรรมดาล่ะค่ะ หิมะลงหลายเชื่อแล้ว รีวิวธรรมชาติไปด้วย รีวิวเห็ด มันสิออกตามไร่เห็ดอันนี้จ้ะ เจออีกแล้ว กิจกรรมสันทนาการ ได้เข้าป่าเดินออกกำลังกาย เก็บปลาหม่องเกาปลาประจำ มันก็ตื่นเต้นดีค่ะ โอ้ยเน่าหมดค่ะ บานเต็มที่ หญ้ามอสสีขาว เห็ดกระบานเบิดแล้วจ้ะพี่น้องช่วงนี้ มีแต่จะเน่าทิ้ง อากาศดีนะคะ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง หลังจากหิมะละลาย รีวิวธรรมชาติให้ชม ลมเบาๆ อุณหภูมิ 4-5 องศา เห็ดมันแก่แล้วมันน่วม หลังจากหิมะละลาย เอาไปไม่เยอะนะคะคลิปนี้ เอาแค่นี้พอค่ะ เห็ดมันเน่าแล้วก็มันเป็นเชื้อราเนาะ มันเริ่มปิ่มน้ำเริ่มหัก เห็ดกระลายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็เริ่มเน่า เริ่มเป็นเชื้อราดำๆ แล้วก็มีตะกอนขาวๆใต้กีบมันเนาะค่ะ มันสีเน่าแล้วเป็นเชื้อราหลังจากหิมะละลาย เอาไปซ้ำนี่ค่ะ รีวิวธรรมชาติปันพี่น้องเบิ่งพร้อมย่างออกกำลังกาย อากาศดีดีจ้ะพี่น้องหลังเลิกงานแพนก็ย่างออกกำลังกายสักชั่วโมงชั่วโมงกว่า เป็นกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจสันทนาการรีวิวธรรมชาติไปด้วยในตัว สำหรับมื้อนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกๆคน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย